เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Vios ครับปี ศูนย์สาม รถสภาพโอเคดีอยู่ครับรถเดิมๆนะครับใช้งานครับเดินทางไกลได้สบายบอดี้เดิมๆบ้างไม่มีชนหนัก สีสันอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับยังหล่อสว่างชัด หนึ่งจุดห้า S ตัวท็อปนะครับคันนี้ตัวท็อป ภาษีไม่ขาดเครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น แอร์เย็นฉ่ำๆเลย ราคาถูกๆครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ครับใช้งานขับเที่ยวขับเดินทางไกลได้สบาย มีตำหนิแค่สีกันชนหลังมีลอกนะครับ สีกันชนหลังมีลอก นอกนั้นก็ยังโอเคสมบูรณ์ครบนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าไมล์ดิจิตอลเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานสภาพดี ราคาถูกครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ พิกัดดูรถอยู่อ่างทอง ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับคันหน้าบางๆ รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก สนใจติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ